สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ เออ โอเค นะ ท้องอืดท้องเฟ้อ <laughs> เลอเหม็นเปรี้ยว <laughs> สวัสดีนะครับเออยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตาไปวันๆนะเออดูดวงรายวันเนี่ยประจำในวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก <laughs> ขึ้นสามค่ำเดือนสามปีขาน แหมเดี๋ยวบางคนบอกอาจารย์ อยู่ดีขำตั้งแต่หัวคลิป แหม ก็รู้รู้อยู่ใช่ไหมว่า อาจารย์เนี่ยนะ เออ ถ้ามีอะไรที่เป็นมุกขำๆเนี่ยนะ <laughs> คุณไม่ต้องห่วงเลย ขำจะขี้แตกขี้แตกแน่เลย นะ เออ ขณะนี้พยายามควบคุมไม่ให้ขำจนเกินไปนะ <laughs> โอ้ย แหม นะ เออ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะมาพูดถึงในเรื่องของ นะครับ ก็ความ <coughs> ฝันกันก่อนแล้วกันนะ สำหรับผู้ที่ฝันในแรมอันในขึ้นสามค่ำก็ถือว่า ฝันในวันเนี้ย ก็เชื่อไม่ได้กา <coughs> นะครับ ก็ไม่ต้องไปใส่ใจ อะไรมากมายนะครับนะ และอาจารย์ก็ได้ทำคลิปนะครับ หมอฤทธิ์ผ่าดาวเศรษฐีนำโชคใหญ่ในจันทร์ษาล้านล้าน ประจำในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกหกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <coughs> นะเพราะฉะนั้นให้คุณไปฟังในคลิปนั้นได้เลย นะว่ามีตัวเลขอะไรบ้าง <coughs> นะครับ เออเพราะว่าครั้งก่อนที่อาจารย์ได้ทำไปเนี่ย มาทั้งบนมหาสมุทรและใต้มหาสมุทรเลยนะ เออเป็นคำเปรียบเทียบนะ <laughs> อย่าลืมนะคุณจะต้องซื้อ ลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับใบสองใบก็พอแล้วนะในดวงชะตาเนี่ยนะครับ เออเพราะฉะนั้นก็ <coughs> ในวันนี้นะครับ ดวงชะตาในด้านของการงานเนี่ย ดูเหมือนดี นะแต่ก็อาจจะมีปัญหาอุปสรรค นะครับเออระวังการพักผ่อนซึ่งไม่เพียงพอนะ ส่วนทางด้านการเงินคุณสามารถบริหารจัดการเงินได้ ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไร นะครับและช่วงเวลาตั้งแต่ช่วงบ่ายประมาณบ่ายสามโมงเป็นต้นไป คุณเป็นมีโอกาสที่จะต้องเดินทาง ไปติดต่อในเรื่องของการเงินก็ได้ นะช่วงบ่ายสามโมงไปแล้วนะครับจนถึงช่วงสองทุ่มนะ แล้วก็ในวันนี้ความรักไม่ค่อยดี อาจจะมีความทุกข์คิดมากนู่นนี่นั่น นะก็ไม่ต้องไปคิดมากต่อสิ่งใด นะซิมเดี่ยงเลี้ยงเหลาเยอะปอหอนะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเออคืออาจารย์ไปดูในอะไรนะ ในเฟซหรือ YouTube เนี่ย นะช่องอะไรข่าวอะไรไม่รู้เออเขามีพิมพ์ขึ้นมา เขาบอกโฆษณาไทยเนี่ยนะไปดังในญี่ปุ่นเออหลายคนก็คงเห็นนะ จนเครียดกินเหล้าใช่ไหม เออจนเครียดกินเหล้าคือนักแสดงคนเนี้ยนะที่หน้าตาชีฉ่ำชีช่ำเนี่ย นะเหมือนมาก <laughs> คุณรู้หรือเปล่า เออคุณอย่าไปดูถูกคนแบบนี้นะ รวยมากนะจะบอกให้นะคุณรู้ไหม ที่เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทรัพย์สินเงินทองเนี่ย เออนะก็ตามสภาพนะ <laughs> โอ้โหคือบางคนก็หล่อหล่อใช่ไหม บางคนหน้าตาก็ขี้เล่ขี้เหร่นะตามบทบาทนะแต่เป็นนักแสดงเนี่ยแสดงหนังหลายเรื่องนู่นนี่นั่น บางทีก็ออกอ่า อะไรนะฮอลลีวูดอะไรเนี่ยแหละเออนะเพราะฉะนั้นก็ดังนะเออมีเงินมีทองก็รู้จักเก็บนะ เออเพราะฉะนั้นจนเครียดกินเหล้าจะไม่ดังในญี่ปุ่นแหม เพราะฉะนั้นเนี่ยของนานะฐานะตอนนี้นะเออเศรษฐกิจไทย <laughs> จน เครียด ไม่มี <laughs> ไม่มี เออไม่ไม่มีไม่จ่าย ไม่มีจะกินน่ะใช่ไหมคนเครียดกินเหล้าเดี๋ยวไม่มีจะกินเลย แหมเศรษฐกิจก็ประมาณนี้นะ เออโอเคโอเคแหมโอ้โหท้องแน่นไปหมด โอ้โห กินเยอะมากเลย นะ <coughs> ปลาแซลมอนเนี่ยโอ้โห ไม่ไหวนะเออปลาทูไปก่อนแล้วกันสองเข่ง เออก็ยังพอใช้ได้อยู่นะ โอเคนะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวต่อมาจะมาถึงเสี่ยง เซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็วนะครับให้คุณตั้งจิตอธิษฐาน นะครับ สาธุใครได้ยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้สลายเคราะห์ อุปสรรคปัญหาหมดไปรวยนะบัดนี้เทินสมหวัง เรียบร้อยนะ เออเพราะฉะนั้นได้ เซียมซี ใบที่หกสิบแปดนะครับ โชคชะตาของท่านในช่วงนี้นะครับถือว่าอยู่ช่วงปลอดภัยดีเป็นมงคล นะเป็นช่วงที่ดีที่ช่วงที่ดีของชีวิต ถ้าคุณร่วมหุ้นส่วนกับผู้อื่นจะประสบความสำเร็จ นะลมขึ้นเล็กน้อยแต่ สิ่งที่คุณคาดหวังในช่วงนี้จะประสบ พูดความ แหม คาดหวังสำเร็จดีนะครับ ในด้านของความรักก็ราบลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะ เอ่อต่อมาพูดถึงในเรื่องของ อืมบุตรบริวารนะครับบุตรหลานของคุณนะก็จะมีความสุขดี ธุรกิจค้าขายของท่านในช่วงนี้ก็จะประสบความสำเร็จนะครับแต่คุณไม่ควรที่จะละโมบโลภมากจนเกินไป นะความโลภเนี่ยมันไม่ดีนะครับก็อย่าโลภมากนะคุณเห็นไหม เห็นข่าวไหมล่ะ โอ้โหเจ้าหน้าที่ของรัฐของรัฐรับสวยเห็นไหม รับเงินใต้โต๊ะ สินบนงามหน้าไหมล่ะ งามไหม เออเพราะฉะนั้นแหม ประชาชนจะไปพึ่งใคร <laughs> ถูกรีดไถเงินพวกนี้ไม่ไหวเลยนะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยมีไหมในข้าราชการดีๆมี ตำรวจดีๆมี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตำรวจไม่ดีอะไรด้วยนะคุณก็ต้องจัดการ ตำรวจไม่ดีหรือเจ้าหน้าที่ไม่ดีเนี่ยให้ออกไปให้หมด เออทำให้ได้สักทีเถอะนะ <coughs> อันนี้ ต่อมา มาพูดถึง การสมัครงานช่วงนี้ก็จะมีคนช่วยนะครับ คะแนนสอบดีนะคะแนนสอบดี ดวงสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่นี้นะครับก็จะรักษา ให้หายได้ดีขึ้น นะครับในไม่ช้าโอเคนะอันนี้ครบ แล้วในดวงชะตาเนี่ยนะครับก็เดี๋ยวขอมาขอถ่ายขายที่ต่อนะ <laughs> สวัสดีนะครับ อาจารย์ขายที่ดินนะ หกสิบเจ็ด ไร่ สอง งาน เก้าสิบสาม ตารางวานะครับ แล้วก็ที่ดิน เก้า ไร่ สาม งาน ห้าสิบสาม ตารางวานะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจที่จะซื้อที่ดินนะครับ ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้ตามรายละเอียดที่อาจารย์ได้ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะครับ ปรากฏการณ์ผ่าดาว today ในวันนี้นะครับ ว่าดวงชะตาประจำในวันจันทร์นี้นะครับ ทั้ง เจ็ด วันเนี่ยดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาพูดถึงในเรื่องของสี สีที่ไม่ดีประจำในวันนี้นะครับ ก็คือสีแดงนะครับ สีแดงไม่ดีนะ เพราะเป็นกาลากินีสัญจรประจำวันนะครับ แล้วก็สีที่ดีที่สุดก็คือสีเหลือง สีขาว สีม่วง สีส้ม สีฟ้าที่ดีประจำวันนะครับ แต่สีที่ดีประจำวันสุดๆเลยก็คือสีม่วงนะ สีม่วงรองลงมาก็คือสีส้มได้นะครับ เอ่อ แล้วก็ทิศที่ดีประจำวันก็จะมีทิศตะวันตกเฉียงใต้ แล้วก็ทิศเหนือเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้นะครับ ต่อมาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่ประจำในวันจันทร์นี้นะครับ ถือว่าท่านจะมีเสน่ห์นะครับ เอ่อ ในตัวเองก็จะมีคนรักใคร่ที่ดีในดวงชะตา สระหัวใหม่ในวันจันทร์จะมีลาภ ตัดผมใหม่ในวันจันทร์ก็จะมีลาภ ตัดเล็บวันจันทร์นะครับ ก็มีลาภด้วยเช่นกัน ทาน้ำมันในวันจันทร์ก็เจริญรูปงามดีนะครับ ในวันนี้คุณก็เสริมสวยให้เต็มที่เลยนะครับ จะมีโชคลาภประสบผลความสำเร็จสมหวังในดวงชะตานะครับ และดวงชะตาประจำในวันนี้นะครับ ในวันจันทร์เนี้ยนะ ดวงทั้งเจ็ดวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ มาเริ่มต้นที่คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะ เพราะดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นกาลากินีสัญจรประจำวันนะ เพราะฉะนั้นในดวงชะตาของคุณเนี่ยต้องระมัดระวังความเสียหายต่างๆที่มีเข้ามาเร็วนะครับ ความหยิ่งยโสของคุณจะสร้างปัญหาอุปสรรคให้ ให้ระมัดระวังในเรื่องของการถูกไฟช็อตน้ำร้อนลวกนะครับ ต้องระมัดระวังไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวกนะในดวงชะตาของคุณด้วยนะครับ และในเรื่องของการตัดสินใจใดๆที่ผิดพลาดในวันนี้นะครับ ดวงชะตาต่อมาเลยนะครับ ประจำในวันจันทร์นี้นะครับ คนที่เกิดในวันเสาร์เนี่ยถือว่าในวันนี้เป็นสีประจำวันนะครับ ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยสิ่งเก่าๆหรือเรื่องราวเก่าๆที่เกิดขึ้นจะนำพาซึ่งผลประโยชน์และนำลาภผลมาให้กับเจ้าชะตา แม้จะช้าบ้าง แต่ก็จะรับเข้ามามาก ชนิดที่ไม่คาดฝัน หรือผู้ชายซึ่งเป็นคนที่รูปร่างผิวคล้ำ รูปร่างใหญ่ มีกราม เป็นคนที่พูดน้อย แต่พูดออกมาได้แต่ละคำนั้นน่ะ พูดมักได้แสบสัน จะนำโชคลาภหรือสิ่งที่ดีมาให้ ซึ่งอาจจะช้าไปบ้าง แต่ก็ได้รับเข้ามาเยอะในดวงชะตานะครับ ดวงชะตาต่อมานะครับ สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ประจำในวันนี้ ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย ประณีตนะครับ เป็นคนที่เกรงใจคน ในเรื่องของการพูดคุยเจรจาต่างๆเนี่ยก็จะพูดได้ยาวนาน พูดได้เยอะนะครับ ถือว่าก็ดีในเรื่องของการติดต่อเจรจาในเรื่องของกิจการการงานต่างๆเนี่ยก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ ดวงชะตาต่อมาดวงคนที่เกิดในวันอังคารประจำในวันนี้นะครับ ถือว่าดวงชะตาของคุณให้ระมัดระวังในเรื่องของโรคพยาธิต่างๆนะ ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยให้ระวังเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อนะครับ ปวดเมื่อยนะ ปวดตามกล้ามเนื้อ ภูมิแพ้นะครับ ภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดีนะ โรคที่เกี่ยวข้องกับการผ่าตัดต่างๆเนี่ยต้องดูแลสุขภาพนะครับ หรือดวงชะตาบางคนเนี่ยมีเกณฑ์การเดินทางการโยกย้ายถิ่นฐานต่างๆก็ได้ในวันนี้นะครับ ดวงชะตาต่อมาคือคนที่เกิดในวันพุธประจำในวันนี้นะครับ ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีเกณฑ์การเจรจาพูดคุยติดต่อ หรือสัญญาตลอดจนถึงคำพูดของเจ้าชะตาเนี่ยจะส่งผลให้สังคมคนรอบข้างให้ความเชื่อถือศรัทธาและมีความเกรงอกเกรงใจเจ้าชะตามากขึ้น นะครับ ถือว่าดีในดวงชะตาในหลงคำพูดนะ เออ เพราะฉะนั้นพยายามพูดให้ดีเข้าไว้จะประสบความสำเร็จในดวงชะตาของคุณนะครับ ดวงชะตาต่อมาเลยสำหรับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีประจำในวันนี้ ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีความรู้วิชาการมากขึ้น ส่งผลให้เจ้าชะตามีความมั่นคงในชีวิต และมีความเจริญก้าวหน้าที่ดี มีความมั่นคง มีความเป็นปึกแผ่นในดวงชะตา จะมีโอกาสในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองต่างๆนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์ดีนะ ดวงชะตาต่อมาประจำในวันนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนนะ ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะเหน็ดเหนื่อยกับความเชื่อหรือความศรัทธา ที่เจ้าชะตาเข้าไปเกี่ยวพันด้วย หรืออบายมุขต่างๆ ที่เจ้าชะตาให้ความสนใจทำให้ต้องเหน็ดเหนื่อย กับการที่ต้องใช้ความพยายามในการไขว่คว้า เพื่อให้ประสบความสำเร็จตามที่มุ่งหวัง แต่ผลตอบแทนเนี่ยกลับได้ไม่ค่อยคุ้มตามที่ตั้งความหวังเอาไว้นะครับ แต่ขอให้เจ้าชะตาเนี่ยมีความเพียรความพยายามนะครับ ความบักบั่น ทำให้ดีที่สุดจะประสบความสำเร็จนะครับ ดวงชะตาต่อมาของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับ ประจำในวันจันทร์นี้ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะได้รับการช่วยเหลือ การอุดหนุนจุนเจือทางด้านการเงินจากผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างที่ดี ซึ่งลักษณะของผู้ที่การช่วยเหลือนั้น จะมีผิวพรรณซึ่งเป็นคนที่ผิวขาวหรือขาวเหลือง มีฐานะทางการเงินที่ดี พูดดีก็ได้ พูดร้ายก็ไม่ได้เสียหายตรงไหน เป็นคนที่มีคำพูดที่น่าเชื่อถือ บุคคลลักษณะนี้จะช่วยส่งเสริมให้เจ้าชะตาเนี่ยมีฐานะชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ ต่อมานะครับมาพูดถึงอิทธิพลของดวงดาวในวันนี้นะ เอ่อ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ดาวอังคาร ดาวเสาร์ก็ยังเสียอยู่นะครับ แล้วก็ดาวจันทร์ทับดาว เสาร์เนี่ย เก้าโมงสิบสามนาทีเนี่ยนะให้ระวังปัญหาในเรื่องของสุขภาพทางสายตาจะมีเรื่อง ทะเลาะวิวาทกับเพื่อนต้องระวังไว้ด้วยนะครับ แล้วก็จันทร์ทับศุกร์ ช่วงเที่ยงสี่สิบเก้านาทีก็ถือว่าดี นะครับในเรื่องของการงานการเงินความรักนะ ต่อมาจันทร์ย้าย จันทร์ย้ายช่วง สิบหกนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีเนี่ยจันทร์ย้ายก็เข้าสู่ราศีกุม เล็งชาวลัคนาราศีสิงห์ มีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างๆมีลาภปาก นะในดวงชะตาในวันนี้นะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยวจะมา เริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษกันต่อเลย นะครับชาวราศีเมษเนี่ยดาวงานเป็นเกษตรนะ แต่ดวงคุณเนี่ยมีดาว อ่าเสาร์ศุกร์อาทิตย์อยู่ตรงนี้มีอึดอัดความทุกข์ใจขมขื่น บางคนอาจจะมีความคิดไอเดียโปรเจกต์ที่จะทำ แต่ว่าก็มีเรื่องอึดอัดมีปัญหาอุปสรรคต่างๆนานา บางคนอาจจะเป็นในเรื่องของเงินเงินทองทองก็ได้ นะครับเออเพราะฉะนั้นในด้านของโชคลาภในวันนี้ก็ถือว่าก็มีโอกาสที่จะมีเข้ามานะดาวประจำตัวคุณก็ยังหาเงินหาทองเก่งนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภ ราศีพฤษภในการงานนะครับเออต้องระวังความเสียหายอย่าไม่คาดคิดไม่คาดฝันทางที่ดีต้องอยู่เบื้องหลังนะแล้วก็ตรวจสอบงานให้ดีถึงจะดี ในด้านของความรักคู่ดาวปัตตนิคู่ครองก็ยังกุมลัคนาอยู่ นะครับก็ดูแลเอาใจใส่คุณดีนะครับในด้านของสุขภาพร่างกายก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายแต่การเงินก็ยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่ และในวันนี้ให้ระวังในเรื่องของการใช้อำนาจโดยเฉพาะคนที่ทำงานทำงานเกี่ยวข้องกับราชการ นะครับให้ระมัดระวังการถูกร้องเรียนนะเออก็ไม่รู้นะ ใครที่มีปัญหาอะไรก็บอก <laughs> เออถูกร้องเรียนต้องระวังนิดนึงนะ ต่อมา <coughs> ชาวลัคนาราศีเมถุน ชาวราศีเมถุนเนี่ยถือว่าดวงชะตาคุณในด้านของการงานเนี่ยมั่นคงดีความรักก็มีความสุข นะครับส่วนดาวการเงินของคุณก็โคจรยังอยู่ที่ อ่าภพสุภะเอ่อเพราะฉะนั้นการเงินคุณก็มีโอกาสประสบความสำเร็จในวันนี้ นะครับนะแล้วก็ระวังสุขภาพนิดนึง ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎ กรกฎเนี่ยดาวกัมมะยังอยู่ในภพลาภะ นะครับการงานการติดต่อสื่อสารทางไกลดีจะมีโชคลาภ นะครับในด้านของการเงินก็มีรายจ่ายอยู่นะแต่ในระยะจ่ายแหละเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ นะครับแล้วก็ระวังอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับหุ้นส่วนด้วยมีเรื่องผิดใจกัน นะครับเออ ต่อมาชาวลัคนาราศี สิงห์ ชาวราศีสิงห์เนี่ยดวงคุณเนี่ยดาวงานนะครับก็เป็นอุดมเกณฑ์ นะมีปัญหาอุปสรรคต่างๆให้ระวังฟืนไฟ นะวันนี้ก็ต้องระวังอุบัติเหตุด้วย ส่วนด้านการเงินก็ยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่นะครับแต่คุณก็จะได้รับกลับเข้ามาด้วยเช่นกัน ความรักคู่ครองเป็นคนที่ขยันขันแข็งในการทำหากินนะ แต่คุณก็จะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้าม ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน ราศีกันดวงคุณดาวพุธอยู่ภพพันธุนะครับงานดีมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นะครับเออแต่ว่าวันนี้มีระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับบุตรหรือบริวาร นะคนที่อายุน้อยกว่าแต่ด้านความรักผู้ใหญ่ดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุล นะ ชาวราศีตุลเนี่ยดาวกัมมะอยู่ภพปุตตะงานในนี้ก็จะมีงานใหม่ๆประสบผลความสำเร็จดีมีเกณฑ์การติดต่อสื่อสารเข้ามานะครับส่วนด้านการเงินก็มีเกณฑ์การรายจ่ายลงปัญหาด้านสุขภาพนิดนึง นะครับเออแต่ด้านความรักก็ไม่ค่อยดีเต็มที่ นะเพราะฉะนั้นเอาเวลาไปทำงานหาเงินหาทองดีที่สุด นะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิกพิจิกเนี่ยพิจิกเนี่ยดาวงานคุณเนี่ยนะครับวันนี้ไม่ค่อยดีนะให้ระวังความเสียหายเพื่อนฝูงไว้ใจไม่ค่อยได้การเงินการเดินทางอาจจะเกิดอุบัติเหตุ นะครับไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ส่วนด้านการเงินการทองคุณในวันนี้ก็ถือว่ามั่นคงดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ราศีธนูวันนี้คุณเป็นคนที่ปากกับใจตรงกัน นะครับชีวิตของคุณก็จะเริ่มค่อยๆดีขึ้น นะเออคือชาวราศีธนูหลายคนเนี่ย มีปัญหากันจะหนักจะเบาต่างกัน ในช่วงระยะเวลาเจ็ดปีที่ผ่านมา บางคนต้นดีปลายร้ายบางคนต้นร้ายปลายดี นะครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะ ถ้าคุณอยากรู้ว่าดาวมฤตยูส่งผลกับคุณอย่างไรเนี่ย ให้คุณมาถามราศีธนู บางคนต้นดีปลายร้ายบางคนต้นร้ายปลายดี แต่ส่วนใหญ่นะไม่ค่อยดี นะครับระวังการเรื่องผิดใจกันสุดท้ายก็เป็นศัตรูกันนะนะดังนั้นชาวลัคนาราศีมังกรต้องระวังอย่าคาดหวังอะไรไว้สูงนะครับ เออมันเจ็บไปนะ ต่อมา อันนี้ธนูบอกไปแล้วนะงานของคุณวันนี้ก็จะมีออกมานะครับการเงินก็ยังมีเกณฑ์การรายจ่ายอยู่นะ ต่อมามังกร อย่างที่บอกเนี่ยมังกรเนี่ยคุณจะเจอนะ หลังมีนาเนี่ย นะครับสิ่งที่ดีๆใหม่ๆเนี่ยมันเป็นอาเพศ แรกๆดีดี หลังๆเอี้ยๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องพยายามระมัดระวังนี่คือความจริงเอออาจารย์บอกความจริงกับคุณนะ เจ็ดปีเนี่ยคุณอาจจะยังไม่ยังไม่เจอก่อนหรืออาจจะเจอ หรืออาจจะไปเจอกลางๆหรือปลายๆนะครับโอ้โหแรกๆมาดี พอผ่านไปปีกว่าแล้วโอ้โหมา ก็ว่าหน้ามือเป็นหลังตีนเลยต้องบอกแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือความจริงนะเออชาวราศีมังกรอาจารย์ก็ถึงย้ำว่าคุณต้องระมัดระวัง นะครับอย่าไปคาดหวังอะไรไว้สูงมากจนเกินไป เออเพราะราศีธนูแต่ละคน <laughs> โอ้โหว่าพูดเลยเยอะแยะหมดนะ นั่นนะเพราะฉะนั้นดวงชะตาในวันนี้ งานของคุณก็ถือว่าโอเค นะครับแต่ส่วนด้านการเงินต้องขยันให้มากนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกุม ชาวราศีกุมเนี่ยถือว่าชะตาชีวิตของคุณเนี่ยนะครับด้านการงานเนี่ย นะดาวอังคารในวันนี้มีเกณฑ์การเดินทางการติดต่อสื่อสาร นะครับส่วนด้านการเงินได้เงินประสบความสำเร็จความรักไม่ค่อยดี ต่อมาชาวลัคนาราศี อ่ามีนมีนเนี่ยนะครับวันเนี้ยมีเงินมีทองเข้ามาประสบความสำเร็จนะ เออความรักก็ถือว่าดีอยู่ในดวงชะตาของคุณ นะครับ เพราะฉะนั้นพยายามสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้วันนี้เงินเข้า อะไรอะไรก็ดีนะครับ โอเคครบแล้วเดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดู ให้เพิ่มเติมนะครับว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะ โอ้ย กินอิ่มเกิน ลมขึ้น แหมคนนี้ระบบเผาผลาญมัน ไม่ค่อยดีอะนะ เออคนมันแก่แล้วยอมรับเลย ยอมรับจริงๆนะ ว่าแก่นะ แต่พยายาม อ๋อ <laughs> เออหลอกตัวเองนิดนึง เพราะ ใบที่หนึ่ง นะ โอ้ใบที่สอง ถือใบที่สามโอเคเวลาสิบวิเริ่มเช็คหัวซาสีหัวฉุบเปิดประจำใบที่หนึ่งวันนี้คุณได้ปะ The Moon นะครับถือว่าดวงชะตาคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเส้นลางสังหรณ์ดี นะการงานอย่าใจร้อนวู่วามต้องควบคุมอารมณ์ให้ดีระวังการถูกกลั่นแกล้งเรื่องงาน การเงินอาจจะถูกโกงเงินได้ ส่วนความรักเนี่ยนะครับคนโสดก็อยากมีคู่มีแฟนนะ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่สองคุณได้ครับ The Sun ดีมากประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทั้งในด้านของการงานการเงินความรักนะครับ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่สามวันที่คุณได้ครับ The Fool ถือว่าดวงชะตาคุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในเรื่องของงานต่างๆแต่การเงินยังไม่ค่อยแน่นอนนะครับส่วนความรักมักจะเจ้าชู้ แต่ถ้าคุณชอบพอใครคุณก็จะลุยจีบอย่างเต็มที่ นะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สาม โอเคครบสิบสองราศีแล้วนะครับถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์โดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่ง ให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ